นะฮะ แล้วก็ เก็บเขานิดนึง เก็บนะครับถ้าอย่างนี้ถือว่าคม
อืม ครับ
นะทั้งที่ผมไม่ได้รับมา2 อาทิตย์แล้ว
ครับ
นะครับแต่ถามว่าถ้ากัดทีเดียวไม่ขาด แสดงว่าคุณต้องพิจารณาเรื่องของเครื่องมือแล้ว นะฮะ
อืมคือเก็บลักษณะนี้มันไม้จะอมเร็วใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราต่อนะครับต่อมาอย่างเงี้ยนะฮะ <coughs> เวลาที่เขาเดินเนี่ย มันไม่ควรที่จะเป็นลักษณะของเส้นที่มันตัน นะฮะคือโมกเนี่ยเดี๋ยวเวลาที่เขาเดินมาเนี่ยเขาจะปูด
อ่าฮะ
นะครับจริงๆตัวเนี้ยมันควรที่จะต้องเก็บเข้าไปอีกนิดหนึ่งค่อยๆเก็บ นะฮะ นะฮะเก็บควรที่จะให้ลักษณะเป็นรูปตัววีลงไป
อืมครับ
นะครับพอเป็นรูปตัววีเนี่ยพอตอนกิ่งเขาโตเนี่ยนะครับเช่นสมมติว่าเราอันนี้ขึ้นออกขึ้นไปเป็นเมนอีกเนี่ยนะครับ คือเวลาเชฟที่เขา ออกมาเนี่ยปุ๊บ มันจะต่อเนื่อง นะฮะถ้าคุณเก็บแล้วถ้าคุณไม่เป็นตัววีไปเนี่ยมันตั
อ๋อ
นก็คือตรงนี้มันก็จะตันอยู่เพราะฉะนั้นคือเขาเรียกว่าเก็บช่วยเนี่ยให้มันมีเชฟของมันอยู่
ครับ
นะครับอันนี้หลักๆของการทำไม้ทั่วไป นะครับแล้วก็บางทีเก็บแผลต้องดูนิดหนึ่งเช่นอย่างกับแผลเนี้ย นะครับสมมติว่าแผลเนี้ยนะฮะเก็บไปแล้วเนี่ยมันไม่สวยสาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าเวลาที่เราเก็บแผลปั๊บเข้าไปเนี่ยนะครับพอคุณทายามาพอตอนเปลือกเขาเดินเนี่ยเขาจะปูดมากกว่าเดิม
อืม
คราวนี้ถามว่าโดยปกติเนี่ยถามว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเก็บแผลเนี่ย นะครับ <coughs> เวลาที่ เขาเดินมาเนี่ย คือให้เขาเสมอกับลำต้นเดิมเนี่ยเราต้องเก็บเนี่ยให้ลึกกว่า
ครับ
นะฮะเช่นสมมติว่าตอนนี้ผมก็จะเริ่มเปิดแผลใหม่เขา เนี่ยนะฮะอันเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยลักษณะก็คือลักษณะของคมเนี่ยที่มันสบแล้วมันไม่ขาดเราก็ต้องมาเช็คดูอีกทีว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร นะครับ
แผลนี้ต้องเก็บให้เสมอต้นหรือว่าลึกกว่าครับถึงเวลามันเขาเดินถึงจะพอดีอะ
เดี๋ยวลักษณะเนี่ยอันเนี้ยเก็บเนี่ยจริงๆแล้วให้ลึกกว่านิดนึงนะครับ
อืม
เพราะเวลาที่เปลือกเขาเดินเนี่ย เขาจะเดินแล้ว เรียบนะฮะเรียบสวย นะจริงๆเครื่องมือเนี่ยมันอยู่ที่ความถนัดของคนด้วยว่าคนไหนใช้ไอ้ตรงไหนประจำคนไหนใช้ตรงไหนบ่อยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็เปิดแผลเข้าใหม่ เนี่ยจริงๆแล้วถามว่าถ้ามีคัตเตอร์คมๆ นะครับก็สามารถปาดได้นะครับ
ที่บ้านเฮียมีไม้เยอะวะ
หยุดไปนานเพิ่งจะมา
เหรอ เพิ่งจะมาเริ่มอีก
ตายช่วงน้ำท่วม
อ๋อ
แล้วพอดียุ่งๆก็ไม่ได้เล่น
แล้วอยู่แถวไหนกันเนี่ย
อยู่ตลิ่งชันแล้วแม่
อ๋อ เป็นสวนหรือว่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมยืม
เปล่า
สะสมธรรมดา
เล่นธรรมดา
อ๋อครับ
แต่ก็รู้จักกันก็ยังคบหากันมาจนทุกวัน
ครับ
ขี่จักรยานมาก็แวะมาหาพี่เขาหน่อย
ส่วนมากคนเล่นไม้ก็จะรู้จักกันไปอย่างนี้แหละ
ใช่
ครับรู้จักกันไปต่อต่อไปเรื่อย
ไม้ตัวนี้ เท่าไหร่อะ
5,000ครับ
โอเคไหม
เป็นของ DJI สำหรับ ถ้า กันสั่นนะโอเคครับ
เฮ้ยตัดผมทรงนี้จำไม่ได้
<laughs> หล่อ
เอาครับเฮียสวัสดีครับ
อ่ะอันนี้แนะนำอีกอันหนึ่ง นะครับ อันนี้มันเป็นมีดเขาเรียกว่าเป็นพวกมีดตอนญี่ปุ่นซึ่งผมว่ามันดีมากมันคมมาก นะครับ แล้วก็รับง่ายนะครับพวกนี้บางทีเนี่ยการแต่งหัวเขียงเนี่ยนะครับ เก็บไอ้พวกที่มันเป็นเส้นใยพวกนี้ออก นะครับ คือเก็บได้เนียนเท่าไหร่เนี่ย นะครับเปลือกเขาจะเดินได้ดี เท่านั้น หรือถ้าไม่มีเนี่ยเราใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับคัตเตอร์ก็ขอให้เป็นคัตเตอร์ที่มัน
คัตเตอร์ คมๆนะ
คมๆที่มันมี คุณภาพนิดนึง นะครับ เนี่ยนะฮะอันเนี้ยลองดูคือเก็บเนี่ยแผลเนี่ยมันจะลึกเข้าไปนิดนึง
อืม
นะครับพอเวลาที่นะครับพอเวลาที่ตัวรากตัวเปลือกเขาเดินมา มานะครับ มันจะพอดีแล้วก็กลมกลืนกัน นะฮะหลังจากที่เรา เก็บแผลเสร็จนะครับยาเนี่ยนะฮะก็จริงๆแล้วถามว่ามันจำเป็นไหมผมถือว่าจำเป็นมากนะครับ ยาเนี่ยนะครับที่ผมใช้มาตลอดก็คือเป็นเขาเรียกผมเรียกเป็นยาส้มฝาแดงนะ
ครับ
อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้จีนก็ทำมาค่อนข้างเยอะนะครับวิธีการใช้เนี่ยพยายามอย่าเอามือเนี่ยไปแตะแล้วทา เพราะว่ายาตัวนี้มันมีสารประหลอดอยู่นะฮะสมัยก่อนเนี่ยนำเข้ายากมาก
ครับ
สมัยแรกๆเมื่อ10 กว่าปีที่ผมใช้เนี่ยนะฮะผมต้องไปขอแบ่งเขานะ ผมต้องไปขอแบ่งเขานะครับ ผมจำได้ว่าหลอดแรกที่ผมซื้อหลอดละ 1,200 บาท พอมาตอนหลังเนี่ยเอามาขายกันนะฮะเยอะแล้วก็ราคามันก็ถูกลง นะครับคราวนี้เวลาทายาเนี่ยนะครับแนะนำให้ทาก็คือ ที่เน้นก็คือรอบๆเนี่ยนะครับ นะฮะ ต้องให้หมด นะฮะตรงไหนที่เรากัดไปปุ๊บเราก็ทายา เนี่ย จะใช้พู่กันหรือว่าใช้ cotton bud ก็ได้นะครับจะใช้พู่กันหรือว่าจะใช้ cotton bud ก็ได้นะฮะ ตรงไหนที่เรากัดไปแล้วคราวนี้ ทางที่ดีเนี่ยรอให้แห้งนะครับแล้วก็ทาอีกครั้งหนึ่ง นะครับทาอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะฮะ แต่ตอนนี้กำลังที่จะเอาขึ้นมาคัดกิ่งก็เลยยังไม่ได้คัดนะครับ ว่าจะเล่นแบบไหนนะครับถ้าอย่างนี้เอาจบเร็วก็เป็นทรงต้นยืน
อืม
นะครับเก็บกิ่งเอาไว้รอบๆนะครับ ก็ปกติพวกนี้ยังไงก็ต้องมี1 2 3เป็นเรื่องปกติแต่ต้นนี้ปลูกมันเอียงไปนิดนึงเดี๋ยวต้องปลูกใหม่ให้มันตรง นะครับ ก็
ก็คืออุปกรณ์ทุกชนิดมีหมด เกี่ยวกับ Bonsai เนี่ย
Bonsai เนี่ยมันอย่างนี้ครับผมกำลังมองอย่างนี้นะ ถ้าคุณมีอุปกรณ์เนี่ยเวลาที่คุณทำไม้เนี่ยแล้วคุณหันซ้ายหันขวาเนี่ยนะครับ พยายามใช้ให้มันถูกวิธีถ้าคุณมีของครบ
ครับ
คุณก็จะทำ Bonsai อย่างมีความสุข
อืมใช่
นะ คือเวลาซื้อเนี่ยถามว่าสำหรับคนที่มีงบน้อยเนี่ยพยายาม คิดเอาไว้ว่าเฮ้ย โอเคเงินเดือนออก ก็ ขอสักหนึ่งชิ้น
สะสมทีละตัวก็ได้นะครับ
ใช่สะสมทีละตัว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 
อืม
ยามที่คุณไม่มีไม้ทำเนี่ยแค่คุณหยิบมันเนี่ยขึ้นมาทำความสะอาดแล้วมาลบดูว่าให้มันคมไม่คมคุณก็มีความสุขละ
อืม ครับ
นะครับดีกว่าไม่ใช่โอ้โหคุณเล่น Bonsai แล้วมีกรรไกรขาวแดงอยู่อันเดียว
<chuckles>
นะครับแล้วผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะไปเอาไอ้ครีมตัดลวดเนี่ยนะครับเอามาแปลง
ครับ อืม
เพราะว่าถามว่าถ้ามันใช้ได้จริงญี่ปุ่นมันคงไม่ทำมาขายจีนมันคงไม่ทำมาขายอะนะครับ
ครับ ไม่ได้หรอก
มันผมบอกว่ามันได้แต่มันได้ไม่ดีนะครับนะมันได้ไม่ดีแต่สุดท้ายเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยบอกว่า มันราคามันไม่ได้แพง
ถ้าไม่คมนะผมว่าเวลากัดเนี่ย
ใช่
เปลือกจะแตก
เปลือกแตกถูกต้องครับ
ครับ
เปลือกแตกถูกต้อง
เนี่ยปัญหาเลยถ้า <coughs> สำหรับคนที่คิดว่าใช้แทนได้เพราะว่าไม่ได้อะ
นั่นแหละ มันไม่ได้นะครับ เนี่ยอันเนี้ยครั้งสุดท้ายเนี่ยผมไปกัดไอ้นี่มานะเกล็ดปลาหมอนะกิ่งอย่างนี้เลยนะฮะนี่ยังผมยังไม่ได้รับเลย
ครับ
ทุกทีมันจะต้องคมมากกว่านี้นะครับซึ่งเกล็ดปลาหมอเนี่ยโอ้โหมันแข็งมาก
อืม ครับ
นะฮะมันแข็งมากเนี่ยอย่างกับไม้ต้นนี้ถามว่าถ้าสมมติว่าถ้าเกิดเราปลูกเนี่ย นะฮะปลูกก็คือมันต้องเอียงลำต้นให้มันตรง นะฮะก็คือเราก็เล่นตามสภาพไป
อ๋อ
ถ้าเราเล่นหน้านี้ถูกไหมครับสมมติว่าเราเล่นหน้านี้ก็อันนี้เป็น1ไป2ก็เลี้ยงใหญ่นิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวหา3ทางด้านนี้เนี่ยพวกนี้เก็บไปเกือบหมดอ่ะไอ้กิ่งนี้อาจจะไม่เก็บเดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะแล้วก็ตั้งยอดขึ้นไปไม้ต้นนี้จบอยู่แค่เนี้ย
ครับ ครับ
ทำเป็นทรงยืนยืนไอ้คำว่าทรงยืนยืนเนี่ยก็คือเป็นทรงต้นตรง
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
Bonsai เองเนี่ยผมไม่รู้นะครับตามความคิดผมเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เริ่มเล่น Bonsai อ่ะอยากจะให้เริ่มเรียนกอไก่ก่อน ไอ้กอไก่ของผมก็คือหมายถึงว่าทรงไม้มาตรฐาน
ครับ
ทรงไม้มาตรฐานของผมก็คือเป็นทรงต้น
อืม
ถ้าคุณสามารถสร้างเนี่ยตั้งแต่กิ่งหนึ่งจนถึงไม้จบได้ผมถือว่าคุณจบหลักสูตรละ
ครับ
นะต่อไปเนี่ยนะคุณจะไปเล่นทรงไหนอันนั้นก็ตามฟรีสไตล์ที่คุณชอบ นะแต่อันดับแรกคุณต้องทำทรงต้นให้ได้ก่อนมันเหมือนกับว่าเวลาที่เรากำลังสอนนักเรียนนะฮะก่อนที่จะเขียนได้คุณก็ต้องเรียนสระพยัญชนะก่อนถ้าคุณรู้มันทั้งหมดคุณก็เริ่มที่จะผสมคำได้
ครับ
แต่ถ้าคุณยังเขียนกอไก่ไม่ได้แล้วคุณจะไปผสมคำยังไงคุณก็ผสมไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ
นะอันนี้สำหรับน้องๆนะครับที่ชมคลิปเนี่ยผมขอแนะนำเอาไว้อย่างนี้ นะครับแล้วก็พยายามเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Bonsai เองเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีกี่รูปแบบที่นิยมกัน เพราะว่าเวลาที่เราได้โครงสร้างมาเนี่ยต้องบอกว่ารูปทรงเนี่ยมันตามโครงสร้างที่ได้ ถ้าคุณเหมือนกับว่าเป็นทรงต้นตกทรงต้นเนี่ยแล้วคุณจะไปจับทรงตกคุณอยากได้ไม้ตกผมถามว่ามันทำได้ไหมมันทำไม่ได้เพราะว่าโครงสร้างมันไม่ได้ให้มาแบบนี้ ยัง